วันนี้เราจะ หาบ้านให้เด็กๆนะคะ วันนี้จะถ่ายแต่ไอ้พวก2ตัวเนี่ยมันเข้าไปถ่ายไม่ได้ มันถ่ายได้ไกลๆ แต่ถ้ามีคนจะเอาจริงๆ เดี๋ยวขอเจ้าของบ้านเขาเข้าไปจับให้ได้ ไอ้สีดำนี่มันเป็นตัวผู้ อันนี้น่าจะประมาณ2เดือนครึ่งแล้วนะกำลัง กระโดดวิ่งเต้นได้ แต่ก็ยังไม่ ได้ไม่สูง เจ้าดำนี่เป็นตัวผู้ แล้วเจ้าสีออกน้ำตาลน้ำตาลสีเปิดๆหน่อยนั่นก็จะเป็นตัวเมีย อันนี้เป็นลูกของเจ้าดำที่อยู่ร้านน้ำ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ เดี๋ยวจะไปจับให้นะ อันนี้อยู่ร้านน้ำมี2ตัว เหลืออยู่2ตัวนี่แหละ เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ เขาเสี่ยงหมากลางคืนน่ะ หมามันจะเข้ามาข้างหลังบ้านเขาได้ เพราะว่ามันไม่มีประตูปิดกั้นแล้วหมามันไปอยู่หลังบ้านเขาอะมันเป็นดงหมาเลยตรงนั้นน่ะ หมาเขาไปออกลูกออกเต้ากันอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีคนให้ข้าวอยู่ข้างหลัง แล้วบ้านหลังนี้เขาไม่มีประตูข้างหลัง พอเขาเข้าบ้านนอนกันหมดแล้วกลางคืนมันชอบแอบเข้ามาไล่กัดเขาบอกมันกัดตายไปหลายคอกแล้วหมา ไอเนี่ยเจ้าดำนี่ก็รอดมาหวุดหวิด แม่เขาเนี่ย ก็มามีลูกเขามีลูก5ตัวนะ แต่ว่าโดนกัดตายไปแล้ว3ตัว เหลือ2ตัวเนี่ยเจ้าดำเนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจก็ขอให้ทักเข้ามาในข้อความในโพสต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ คุณผู้ชมพ่อๆแม่ๆที่ดูโพสต์นี้เนาะช่วยกันกลั่นกรองว่า จะเอาลูกแมวให้ใครดี เพราะว่าแม่ไม่ค่อยจะถนัดเรื่องนี้เลย เคยหาบ้านให้น้องแมวมาแล้ว แล้วก็ เปลี่ยนใจเพราะว่ามันยากอะกว่าจะมีคนเข้ามาทักขอนี่ก็ยากแล้ว แล้วก็ยังจะต้องมานั่งคัดอีกว่าบ้านไหนที่เขาจะเลี้ยงดูน้องได้ตลอดรอดฝั่งตลอดชีวิตที่จะสามารถดูแลน้องได้ไม่ให้ลำบากแบบนี้ ไม่เอาน้องไปปล่อยให้เป็นแมวจรหรือเอาน้องไปทำร้ายเนี่ยยากมากเลยนะแม่ไม่ค่อยจะเก่ง ก็จะขอให้ท่านที่ชมพ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันกลั่นกรองเนาะให้น้องเขาได้บ้านที่ดีๆกัน ขอให้ทักเข้ามาในโพสต์นี้ได้เลยนะคะ ทักมาในข้อความได้เลยนะ ถ้าใครอยากได้น้อง เจ้าดำตัวผู้ส่วนลายเปิดนี่ตัวเมียนะคะ แล้วก็มีอีกคอกหนึ่งอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งจะโตกว่านี้หน่อยเนี่ยสามพี่น้องเนี่ยค่ะ สามพี่น้องนี่เจ้าตัวสีน้ำตาลก็จะเป็นตัวผู้นะขวามือนะคะ น้ำตาลขวามือนี่เป็นตัวผู้ แล้วก็เจ้าส้มตัวกลางก็จะตัวผู้ ส่วนเจ้าดำคอขาวซ้ายมือสุดนี่เป็นตัวเมียตัวเดียวค่ะ อันนี้น่าจะประมาณ โตมันจะโตกว่าคอกที่ว่าบ้านน้ำหน่อยนึงอ่ะตัวเนี้ยค่ะเขาจะกระโดดสามารถกระโดดขึ้นกำแพงได้แล้วน่าจะประมาณเกือบ3 เดือนนั่นแหละเนี่ยโตหน่อย คอกนี้ก็จะ เขาจะสมบูรณ์กว่าคอกบ้านน้ำบ้านน้ำแม่เขาไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะเขาผอมลูกเขาก็จะตัวผอมๆหน่อยตัวเล็กๆแต่บ้านหลังเนี้ยเนี่ย ก็จะมี
คนที่มาเช่าบ้าน
ก็แอบให้ข้าวอยู่เหมือนกันเพราะแม่เห็นมีถ้วยข้าววางอยู่ เนี่ยถ้วยนี้เขาเป็นของเขาแม่ก็มาขออาศัยเอาไก่ฉีกให้น้องๆกินนะ บ้านนี้ก็จะสมบูรณ์หน่อยแต่ว่า รอบๆบ้านเขาเขาก็ไม่ค่อยจะชอบแมวเนาะแต่ก็เขาก็ไม่ได้ทำร้ายนะแต่ก็ ไล่แล้วที่สำคัญคือแม่ของเขาเองอ่ะเจ้าหน้าผีเนี่ยพอน้องโตขึ้นมาหน่อยนึงน่าจะประมาณ4 เดือน5 เดือนเนี่ย พอเขาจะคลอดลูกหรือเขาคลอดมาแล้วเนี่ย แม่เขาจะไล่กัดลูกเขาเองไล่ให้ลูกเขาไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าตรงนี้เป็นเหมือนกับว่าเขาจะเอาไว้ให้น้องใหม่ ที่ว่ากำลังคลอดอ่ะให้เขาอยู่แล้วก็ชุดเนี้ยก็จะโดนแม่ไล่เขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคอกเลยพอเขาจะคลอดลูกใหม่เขาจะไล่กัดตัวเก่าอย่างเจ้าดำแล้วลูกสาวเขาเจ้าดำอีกตัวหนึ่งอ่ะ เจ้าดำตัวหนึ่งนี่ก็ยังไม่มีบ้านนั่นก็ท้องแล้วก็คลอดแล้วได้ยินเขาบอกว่าเป็นสีดำล้วนๆเลยลูกเจ้าดำแม่ของลูกของเจ้าหน้าผีเนี่ย คลอดลูกแล้วเหมือนกันเป็นสีดำหมดเลยแต่แม่ไม่เห็นนะเพราะว่าเขาบอกว่าไปแอบไปคลอดอยู่ข้างบ้าน เนี่ยใกล้ๆนี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละเขาคลอดอยู่ข้างล่างเลยนะ ไม่รู้วันไหนงูจะเข้ามาคาบไปกินก็ไม่รู้ เจ้าดำ อันนี้เจ้าน้ำตาลนี่เจ้าน้ำตาลก็ตัวผู้ นี่ตัวนี้เริ่มจะจับได้แล้วนะ3 ตัวเนี่ยเพราะว่าแม่ให้ไก่เนี่ยเขาก็ให้จับบ้างแล้วบางทีเขาเผลอๆแม่ก็สามารถจับเขาได้ เนี่ยแต่ต้องรีบหน่อยเพราะว่าถ้าโตกว่านี้กลัวจะจับไม่ทันกลัวเขาจะดุ เนี่ยแม่ก็พยายามจะจับน้องเขานะให้แบบให้เขาคุ้นมือชินมือเนาะถ้าเกิดใครอยากได้อย่างเงี้ยก็จะจับให้เนี่ยตัวผู้นะสวยนะเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเรียกอะไรวิเชียรมาศไหม เนี่ยน่าจะวิเชียรมาศหรือเปล่าแม่ก็ไม่ค่อยจะถนัดไม่ค่อยจะเก่งเนาะเลี้ยงแมวอย่างเดียวไม่ค่อยจะรู้หรอกว่าพันธุ์อะไร นี่นะคะถ้าใครอยากได้ก็ทักมาในโพสต์นี้ได้เลยนะในข้อความทักมาในข้อความในโพสต์นี้เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะจับให้นะถ้าใครอยากได้เลี้ยงเพราะว่าเขาเป็นลูกแมวจร เขาอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้วันไหนเขาก็จะ โดนรถโดนหมากัดโดนยาเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันหลายคอกแล้วที่แบบ อยู่มามันก็จะค่อยๆตายไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าไม่มีบ้านก็ต้องปล่อยเขาอยู่ตามยถากรรมเขาอย่างนี้แหละเพราะว่าแม่ก็ไม่สามารถจับเข้าบ้านได้แล้วนี่เจ้าดำนี่ลูกของน้าผีตัวที่ว่าเพิ่งคลอดลูกมาเนี่ยเขาเพิ่งจะออกมาให้เจอวันนี้เองนะทุกทีเขาจะแอบมากินข้าวแต่ไม่รู้ได้กินหรือเปล่าเพราะเขาออกมาเจ้าหน้าผีจะไล่เนี่ยอย่างเงี้ยแม่ฉีกกำลังฉีกไก่ให้เขาเนี่ย แล้ว เดี๋ยวแม่เขาก็จะมาแย่งแย่งแล้วก็ไล่ตีลูกเขาเขาคือจะไม่ค่อยกล้าออกมากินข้าวเจ้าดำนั่งสามากแล้วตัวเองก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยนะเห็นเขาบอกมีลูกสีดำล้วนเลย4ตัวดำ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 4ตัวเลยอ่ะ น่าจะเป็นลูกไอ้เจ้าดำหัวโตแล้วก็แม่ก็ดำพ่อก็ดำลูกออกมามันก็จะสีอะไรเนาะ โอ้น่าสงสารมากเนี่ยสีดำนี่หาบ้านยากที่สุดเลยเนี่ย ไม่รู้จะสามารถหรือเปล่าถ้าไม่สามารถก็ต้องปล่อยตาม ยถากรรมเขาแหละเพราะว่าแม่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากกว่านี้แล้ว ให้ข้าวกินนี่ก็ สุดแหละแล้ว มันก็ต้องแอบนะมาดึกๆอย่างเงี้ยให้เขาคนแถวนี้เขานอนก่อนแล้วก็เกรงใจเขานะเพราะเขาก็ไม่ได้ชอบแมว แต่ว่าแมวพวกนี้เขาเป็นแมวที่เคยอยู่ตรงนี้ไงแม่เขามา เนี่ยแม่เขามาแล้วนะมาแย่งแล้วก็จะไล่ลูกอ่ะ แม่ก็ต้องพยายามล่อให้เจ้าหน้าผีเนี่ย หลอกแบบต้องรีบไปหาลูกเขาเขาจะได้วิ่งตาม อันนี้อีกตัวหนึ่งก็ลูกเจ้าหน้าผีนี่ก็เพิ่งคลอดมาเหมือนกันพ่อคลอดมาเมื่อคืนแต่ เจ้าตัวเนี้ยจะมีบ้านอยู่แล้วบ้านเจ้าตัวเนี้ยมีบ้านอยู่แล้ว เนี่ยบ้านเขาแม่เป็นคนจับมาให้เขาเองก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นแหละเจ้าดำตะกี้ก็จับมาให้เขาทีนึงแล้วแต่เขาไม่ค่อยชอบแล้วเจ้าดำก็ออกจะดื้อๆนิดนึงเขาก็เลยเขางัดกรงออกไปแม่จับมาให้เขา2รอบแล้วเขาก็งัดกรงหนีออกไปเขาก็เลยบอกไม่เอาแล้วนะดำอ่ะ เขาไม่ค่อยอยากได้แมวดำ แล้วนี่ก็เจ้าเหี่ยวนี่ก็ท้องเต่งและแข็งมากแล้วไม่รู้จะคลอดวันไหน แล้วไม่รู้จะคลอดแถวนี้หรือเปล่ากลัวถ้าเกิดวันไหนเห็นเขาพาลูกพาเต้าออกมาก็ต้อง จับโพสหาบ้านอยู่อีกเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ที่ว่าท้องอยู่เนี่ย ที่แม่ดูแลอยู่เนี่ย5คอกแล้วนะ ถ้ามีใครอยากได้ก็โพสต์มาในข้อความได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่จะจับให้ ลูกเจ้าที่อยู่ที่ว่ามีบ้านอยู่นั่นน่ะเขา ก็เลี้ยงไม่ไหวหรอกเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงได้หมดหรอกเพราะว่าเขาบอกเขาทำหมันไม่ทันถ้าเกิดใครอยากได้ยกเว้นสีขาวแน่เลยเขาว่าเขารักสีขาวเขาชอบสีขาวบ้านเนี้ย ถ้าสีมันจะมีออกมา4ตัวมีสีส้ม2สีดำ1แล้วก็สีขาวตัวหนึ่งสีขาวเขาน่าจะหวงแหละแต่ไอ้3ตัวนั้นน่ะเขาคงจะให้คนเอาไปเลี้ยงเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีอยู่เขามีอยู่แล้ว2ตัวแล้วก็คลอดมาอีกนี่เขาก็คงจะเก็บไว้ตัวหนึ่งคือตัวสีขาวนะเขาคงจะเลี้ยงเองถ้าใครอยากได้ก็โพสต์มานะคะ ทักมาในข้อความได้เลยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตด้วยนะคะ